ใส่สีฟ้าให้ชมแล้วนะคะ คุณลูกค้า โอ้ใส่คู่กับกางเกงกระโปรงสีแดงก็เลิศนะคะ คุณลูกค้า ตัดกระดอก สีแดง เสื้อชีฟองพิมพ์ลายค่ะ คุณลูกค้า เสื้อชีฟองพิมพ์ลายแขนสั้นค่ะ detail นะคะ เจาะหยดน้ำให้ดูไม่รู้สึกตันมากค่ะ คอกลมนะคะ ถ้าถ้ายิ่งไซส์ใหญ่ เขาก็จะทำ pattern ที่คอกว้างมากขึ้นนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องตกใจว่าจะแคบไปไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าบางท่านเนี่ย ไซส์สี่สองสี่สี่สี่หกก็สามารถใส่ใส่คอแบบนี้ได้ค่ะ ไม่แน่นเกินไปค่ะ โชว์ทรงแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบแขนกว้างค่ะ เหลือสบายๆค่ะ คุณลูกค้า เสื้อสีฟ้ามีซิปด้านข้างนะคะ คุณลูกค้า ซับในเย็บติดนะคะ มีกระดุมหลัง เดี๋ยวเพนนีจะโชว์โชว์สีขาวให้ชม ด้านหลังเป็นกระดุมอย่างนี้นะคะ กระดุมสองเม็ดค่ะ ตอนที่เพนนีสวมใส่ก็ไม่ได้รูดซิปนะคะ ก็ ปลดกระดุมสองเม็ดแล้วก็สวม แต่เวลาใส่ก็ระวังค่ะ เพราะไม่อยากให้ให้ให้เลอะนะคะ แต่งระบายค่ะ แต่งระบาย นี่นะคะ ผ้าเนื้อเบาใส่สบายค่ะ ซับในเย็บติดค่ะ ซับในเย็บติด จะออกขาวครีมนะคะ เสื้อเสื้อออกขาวดอกกุหลาบแดง สีฟ้านะคะ สีฟ้าเพนนีก็ใส่ไซส์ S เช่นเดิมค่ะ คุณลูกค้าเพนนีอกสามสิบสามนะคะ ช่วงลำตัวรุ่นนี้ pattern ที่แจ้งไว้ก็จะคือจริงๆแล้ว S สามสิบห้าจุดห้า นะคะ ถ้าไม่แน่ใจ สอบถามได้นะคะ ช่วงลำตัวอาจจะทำให้ตรงนี้ดู slim นิดนึง พอเราใส่เสื้อที่พอดีตัวเข้ามาเนี่ย จะทำให้เราดูผอมนะคะ นี่นะคะ ทรงแขนพองน่ารักค่ะ ด้านหลังนะคะ ใส่สบายมากเลยค่ะ คุณลูกค้า ใส่ไปงานก็ได้นะคะ ใส่ทำงานใส่ไปงานใส่ไปชิลๆนัดเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนๆได้หมดค่ะ จะไปนัดเดทได้หมดค่ะ อยู่ที่คุณเลือกนะคะ มีทั้งหมดหกไซส์นะคะ มีหกไซส์ให้เลือกชมนะคะ สินค้ามีจำกัดนะคะ ไซส์เริ่มไม่ครบแล้วนะคะ คุณลูกค้า สนใจทักมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ